ใช้งานกันหนักมากสำหรับเลื่อยตัดแต่งกิ่งไร้สายของ OSLIKA นะครับ ใครเคยลงทะเบียนรับประกันสินค้าหรือยัง ถ้ายังคลิปนี้ครูจะมาแนะนำครับ ที่ฝากล่องด้านบนเนี่ยเขาจะมีแถบ QR code เพื่อให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ในการประกันสินค้านะครับ ด้วยวิธีการ 3 ขั้นตอนคือการสแกนกรอกข้อมูล แล้วก็รับประกันสินค้าเลยครับ หลังจากที่ทำการสแกน QR code แล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าช่องทางการติดต่อของ iMac Power Tool เราก็ทำการเพิ่มเพื่อนได้เลยครับ โดยกดปุ่มเพิ่มเพื่อนครับ จากนั้นก็กดปุ่มแชทเพื่อสนทนากับเจ้าหน้าที่ครับ ระบบก็จะมีข้อความทักทายเราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ให้เราดำเนินการต่อเพื่อที่จะลงทะเบียน หรือเพื่อที่จะเคลมสินค้าครับ กดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็กดถัดไปครับ จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนบุคคลตามที่ระบบต้องการนะครับให้ครบถ้วน แล้วก็กดถัดไปครับ ฟอร์มที่ 2 นี่จะเป็นเรื่องของการเคลมสินค้านะครับครูจะขอยกตัวอย่างส่วนของครูนะครับ ของครูเป็นแบรนด์OSLIKA ก็คลิกตรงนี้เลยครับ ชื่อของสินค้าและรุ่นของสินค้าก็เลือกเอาตรงนี้เลยนะครับ ของครูเป็นเลื่อยตัดแต่งกิ่งไร้สายที่สูง 20 โวลต์ รุ่น OSPS 4V1 นะครับ ก็เลือกจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็กรอก Serial Number ของเครื่องนะครับ ซึ่งอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ กรอกให้ครบทุกตัวเลย และสุดท้ายก็กดส่งได้เลยครับ และข้อสำคัญอย่าลืมถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอเพื่อประกอบการเคลมให้กับเจ้าหน้าที่ของ iMac ด้วยนะครับ ต่อไปเราก็มารอผลกันนะครับว่าฝ่ายบริการลูกค้าของ OSLIKA จะ ตอบรับของครูมาอย่างไร จะใช้เวลานานแค่ไหน คลิปหน้าครูจะมานำเสนออีกทีนึงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยเลยครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ